สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พี่เขตคะวันนี้เรามีเรื่องราวที่ทั้งอบอุ่นใจและก็น่าประทับใจจากพื้นที่ชายแดนจังหวัดพะเยามาฝากกันค่ะ
ครับหมวด <laughs> ก็ที่อำเภอภูซางนะครับได้จัดกิจกรรมสภากาแฟยามเช้าขึ้นณฐานปฏิบัติการตำรวจตระเวนชายแดนบ้านฮวกโดยมีนายสมชายวงศ์จริยเกษมนายอำเภอภูซางเป็นประธานเปิดกิจกรรมนะครับ
ซึ่งกิจกรรมนี้นะคะก็ท่านในอำเภอก็ท่านในอำเภอได้จัดขึ้นมาเป็นประมาณปีกว่าๆแล้วนะคะท่านผู้ชมก็จะเป็นโครงการประชุมปรึกษาหารือส่วนราชการต่างๆรวมถึงเชื่อมสัมพันธ์ระหว่างหน่วยงานก็จะหมุนสับเปลี่ยนสถานที่กันไปหน่วยงานใดได้รับเป็นเจ้าภาพก็จะไปสถานที่นั้นก็ซึ่งในรอบนี้ทางกชดสามสองหกชายแดนก็รับมอบหมายให้เป็นเจ้าภาพซึ่งจัดกิจกรรมบนฐานตชดบ้านฮวกใกล้กับด่านพรมแดนถาวรนะคะ
คุณผู้ชมครับแต่ระหว่างที่กิจกรรมกำลังดำเนินอยู่นั้น ก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดขึ้นครับ
ใช่ค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณด่านพรมแดนถาวรบ้านฮวกห่างจากจุดจัดงานเพียงไม่กี่ร้อยเมตรเมื่อมีหญิงชาวลาวคนหนึ่งเกิดอาการเจ็บท้องคลอดกระทันหัน
เจ้าหน้าที่จากหลายหน่วยทั้งตชดสามสองหกศุลกากรสรรพสามิตและตรวจคนเข้าเมือง ก็ตอนที่ได้รับแจ้งก็อยู่ในงานกันส่วนมากนะครับท่านผู้ชม ต่างรีบเข้าช่วยเหลือทันทีครับเหตุเกิดฉับพลันแบบนี้ต้องอาศัยความพร้อมจริงๆแต่เจ้าหน้าที่ประจำด่านก็มีเข้าเวรอยู่ตลอดเช่นกันนะครับ
แต่สิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดก็คือเจ้าหน้าที่สองท่านคุณหมอนะคะที่เพิ่งกำลังลงจากเวทีฟ้อนรำกลางงานเสื้อผ้าหน้าผมก็ยังไม่ได้เปลี่ยนท่านผู้ชมก็ดูบนจอเลยได้เลยค่ะนั่นแหละค่ะก็ทั้งสวยๆแบบนั้นเลยนะคะเพื่อไปช่วยทำคลอดฉุกเฉินค่ะ
โอ้โหแหม สุดยอดมาเลยครับทราบชื่อภายหลังคือนายอภินันท์แสวงผล และนางสาวกฤตนารีสมพะวงศ์เจ้าหน้าที่ด่านควบคุมโรคติดต่อระหว่างประเทศอ๋อก็คุณหมอละฮะ เมื่อได้รับสัญญาณขอความช่วยเหลือสัญชาตญาณก็ไม่ลังเลรีบเข้าช่วยเหลือเบื้องต้นทันทีครับต้องบอกเลยนะฮะว่านี่คือการเปลี่ยนบทบาทจากช่างฟ้อนสู่ผู้ช่วยชีวิตในไม่กี่นาที ทั้งสองได้ใช้ความรู้ทางการแพทย์ทำคลอดฉุกเฉินให้หญิงสาวชาวลาวได้ผลลัพธ์คือ รู้ไหมฮะหมดเพศอะไรรู้ไหมฮะ
ไม่ทราบค่ะเพศอะไรเนาะน่าชังเชียว
ทารกเพศชายคลอดออกมาอย่างปลอดภัยครับคุณผู้ชมหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ได้ช่วยกันประถมพยาบาลแม่และเด็กก่อนนำส่งโรงพยาบาลภูซางซึ่งล่าสุดทั้งคู่ปลอดภัยดีฮะน่าชื่นใจจริงๆ
และช่วงท้ายในอำเภอภูซางได้กล่าวชื่นชมเจ้าหน้าที่ทุกหน่วยโดยเฉพาะหมอทั้งสองท่านนะนะคะ การที่สละภารกิจส่วนตัวเพื่อช่วยชีวิตเพื่อนมนุษย์ ถือเป็นแบบอย่างที่ดีของข้าราชการ ขอชื่นชมจริง ๆ ค่ะ
ครับทั้งหมดนี้คือเรื่องราวดีๆจากชายแดนที่เรานำมาฝากในวันนี้ครับวันนี้ผมเขตพระนครและผู้หมวดเนรินทิยาขอลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บี พี พี สามสองหก News สื่อออนไลน์ประชาสัมพันธ์ของกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ สามสองหก อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระดีๆ พร้อมกับความบันเทิงในช่องทาง Facebook Instagram และ TikTok ของกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ สามสองหก ในทุกช่องทางครับ